ชาติกำเนิด คุณยายคำเฝือนนตรี เกิดเมื่อวันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2472 ที่บ้านดอนแดง ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เป็นบุตรของคุณตาบุญทัน กับคุณยายลาพรหมบุตร มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 4 คนดังนี้ 1. คุณตาปั่นพรหมบุตร เสียชีวิตแล้ว 2. คุณยายคำเฝือนนตรี ผู้วายชน 3. คุณตาปุ่นพรหมบุตร เสียชีวิตแล้ว 4. คุณตากรพรหมบุตร เสียชีวิตแล้ว การศึกษา คุณยายคำเฝือนนตรี จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดบ้านดอนแดง หรือบ้านสร้างแก้วในปัจจุบัน ชีวิตของคนในสมัยนั้นพอจบการศึกษาภาคบังคับแล้วก็ต้องออกมาช่วยพ่อแม่ทำไร่ไถนา ตามวิถีชีวิตของคนสมัยนั้น
ชีวิตสมรส คุณยายคำเฝือนนตรี ได้สมรสกับคุณตาลุนนนตรี มีบุตรด้วยกัน 14 คน ดังนี้ บุตรคนที่หนึ่ง คุณแม่อุดมศรีอัคฮาตเสียชีวิตแล้ว 2. พ่อประยูรนนตรียังมีชีวิตอยู่ 3. คุณแม่ละมุนชัยแสนทายังมีชีวิตอยู่ 4. คุณพ่อบุญเหลือนนตรียังมีชีวิตอยู่ 5. คุณพ่อไพบูลย์นนตรียังมีชีวิตอยู่ 6. คุณแม่ละม่อมประโสธนังยังมีชีวิตอยู่ 7. คุณแม่สำอางนนตรียังมีชีวิตอยู่ 8. คุณครูสว่างจิต Nonchaiya ข้าราชการบำนาญยังมีชีวิตอยู่ 9. นางมริวรรณโคตรโสภา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านสร้างแก้วหมู่ 8 ยังมีชีวิตอยู่ 10. นางสาวแสงจันทร์นนตรี ยังมีชีวิตอยู่ 11. นายบังเอิญนนตรียังมีชีวิตอยู่ 12. นายมงคลนนตรียังมีชีวิตอยู่ 13. นางสาวเครือวันนนตรียังมีชีวิตอยู่ 14. นางศรีประจันพงศพัง ครูผู้ช่วยโรงเรียนมหาไถ่ขอนแก่น ยังมีชีวิตอยู่
คุณยายคำเฝือนนตรีเป็นบุคคลที่มีอุปนิสัยดี มีกัลยาณมิตรกับบุคคลทั่วไป จิตใจดีงาม อารมณ์ดี มีน้ำใจ มีความสุขกับลูกๆหลานๆเสมอ และยังวางตนได้เหมาะสม ขยันขันแข็ง อดทนสู้ทุกอย่าง ไม่ว่างานหนักเบา ท่านทำเพื่อลูกทุกอย่าง นับแต่คุณพ่อจากไปเป็นเวลา 10 ปี ท่านต้องทนอยู่ว้าเหว่แต่ไม่เงียบเหงา เพราะท่านมีจิตใจศรัทธาในพระพุทธศาสนา สวดมนต์ฟังธรรมจากวิทยุจากสื่อต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ แม้จิตใจร่างกายจะเจ็บปวดเมื่อยล้า ท่านไม่เคยพร่ำบ่นปริปากให้ลูกๆได้เป็นกังวลใดๆเลย วาระสุดท้ายของคุณยายคำเฝือ เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2564 คุณยายคำเฝือนนตรีได้มีอาการเหนื่อยล้า ทานข้าวน้อยลงและมีอาการถ่ายอุจจาระออกมาเป็นเลือด และรู้สึกจุกๆที่หน้าท้อง ทำให้ไม่สามารถรับประทานอาหารได้ ได้แต่เพียงจิบน้ำเล็กน้อย เมื่อวันที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2564 เวลาประมาณ 4 นาฬิกาหลังจากคุณยายเข้านอน แต่คงนอนไม่หลับ เพราะว่าเหนื่อยคุณยายตอนกลางคืน คุณยายได้อาเจียนออกมาเป็นเลือด ลูกๆ จึงได้นำส่งโรงพยาบาลเชียงยืน และถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ในวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2564 แพทย์ได้ให้การดูแลรักษาอย่างดี แพทย์ได้ใช้วิธีการส่องกล้องตรวจภายใน ปรากฏว่าคุณยายเป็นเส้นเลือดโป่งพองและเปราะ ทำให้ ขออนุญาตค่ะ ทำให้แตกมีเลือดออกภายในช่องทางเดินอาหาร แพทย์ได้ใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจเพื่อรักษาอาการ ให้ฝึกหายใจเอง โดยการถอดท่อให้ลองหายใจดูเอง และใส่กลับเข้าไปใหม่หลายครั้ง เพื่อประคับประคองการหายใจของคุณยาย เมื่อคุณยายไม่สามารถหายใจเองได้ รวมทั้งมีภาวะน้ำเกินในร่างกาย ไม่สามารถขับออกได้ จึงต้องทำทุกอย่างเพื่อให้อาการดีขึ้น และแล้ววาระสุดท้าย คุณยายไม่สามารถทนต่อความเหนื่อยล้า อ่อนแรง และความทุกข์ทรมานได้ จึงจากไปด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 15:45 น.สิริอายุได้ 93 ปี ยังความโศกเศร้าเสียใจกับลูกๆหลานๆ และญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งคุณยายคำเฝือ นนท์ตรีได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้นแก่คุณยายคำเฝือ นนท์ตรี กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดี ซึ่งคุณยายคำเฝือ นนท์ตรีได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาลส่งดวงวิญญาณคุณยายคำเฝือไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเทอญ ขอบคุณค่ะ